เป็นรถบ้านเหมือนกันใช่ไหมน้องแอร์
รถบ้านครับของเรามันจะมาของเราจะเป็นสไตล์แบบไปตามหาตามบ้าน
ใช่
ไปดูรถตามบ้านคือที่เราซื้อในรถซื้อรถบ้านเป็นหลักอ่ะ ไม่ใช่รถประมูลไม่ดีนะแต่เราจะบอกงี้ว่ารถบ้านอ่ะเราสามารถคุยกับลูกค้าเก่าได้สามารถดูประวัติได้ ว่าเขาใช้ยังไงบ้างคุยกับเขารถเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ใช่แล้วรถไม่สวยเราก็ไม่เอาด้วยนะ
ใช่ใช่คือเวลาไปซื้อรถบ้านอ่ะข้อดีคือ เราสามารถลองรถได้ เหมือนเวลาที่ลูกค้ามาซื้อถ้าเราไปลองแล้วมันไม่โอเคเราก็ไม่เอาแต่ถ้าเราลองแล้วเราโอเคเราก็เอาคือ เวลาที่เราขายรถอ่ะเราคิดเสมอนะว่าเหมือนเราซื้อมาใช้เองแน่นอนคือเราก็ต้องหาแต่ของดีๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อมาใช้เองเราหาของดีๆเราก็อยากส่งต่อของดีๆให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่น้องแอร์บอกเลยนะคะรถเราซื้อตรงจากเจ้าของบ้านมีประวัติทุกคัน
อันนี้ ใช่ มีประวัติชัดเจนสอบถามได้คืออยากรู้เจ้าของเก่าเป็นใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยถามกันได้นะว่าเจ้าของเก่าใครเป็นคนใช้เขาขับยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้นะครับเรามีประวัตินะครับกันทีนะครับตัวนี้จะเป็น Altis ESport นะครับเป็นตัวปี 2014 นะครับนี่ภายในมันจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของคันนี้ตัวนี้มันจะมีตัว Paddle Shift สามารถ shift เกียร์ผ่านพวงมาลัยได้เลยปกติมันจะ shift เกียร์ตร
แล้วมันเป็นตัวสปอร์ต
งแป้นข้างล่างนะครับตรงนี้จะลมเหมือนพวกรถยุโรปเลยเผื่อบางทีเราอยากเปลี่ยน feel ในการขับแบบเฮ้ยเราอยากขับเกียร์ธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะเรา shift เกียร์ผ่านพวงมาลัยได้เลย
คันนี้ปี 2014 ไมล์เท่าไหร่น้องแอร์
ไมล์ตัวนี้ไมล์อยู่ 90,000 ครับไม่ข้ามแสนไมล์แท้นะ
ไมล์น้อยมากนะ
ใช่ สามารถเช็คประวัติศูนย์เช็คอะไรได้หมดเลยนะครับเพราะพวกนี้เราเช็คมาก่อนเอามาขายแล้ว ถ้าเป็น Altis ภายในเขาก็จะกว้างเนาะนั่งสบายอยู่อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังเลยครับ
ที่สำคัญเรามีการรับประกันเครื่องและเกียร์ให้ด้วยนะคะ
เห็นไหม ด้านหลังก็จะกว้างนั่งสบายนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว 1.8 นะครับเป็นเครื่อง 1,800 ขับเร็วแรงสนุกแน่นอนคันนี้อึด แล้วก็ที่สำคัญรถไม่เคยผ่านแก๊สนะ
คันนี้ อ๋อไม่เคยติดแก๊สมาก่อน
ไม่เคยครับ Altis ESport นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะ คันนี้มันจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 ประมาณ 7,000 นะครับ 6-7,000 ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเหมือนเดิมคันนี้รถวิ่งไม่เยอะวิ่งอยู่ประมาณสัก 90,000 กว่าโลนะครับรถสวยพร้อมใช้งานรู้สึกคันนี้ยางปี 24 ด้วยนะครับ เซ็ตมาเรียบร้อยแล้ว คือใครสนใจซื้อนี่เอาไปขับได้เลยแล้วก็คันนี้ รถมันจะเป็นสีเดิมทั้งคันนะ ลูกค้าเก่าเขาใช้แล้วเขาจอดอยู่ในร่มเขาไม่ได้จอดตากแดดนะครับปกติถ้าเป็นรถจอดตากแดดอะหลังคามันจะด้านเนาะแต่นี่คือมันจะเป็นแบบเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเขาถ่ายดูไหม ปกติถ้าจอดตากแดดมันจะด้าน
พนักงานบริษัท
อันนี้มันจะเป็นผิวแบบเหมือนเดิมเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวยางตัวอะไรคือมันจะไม่เปื่อยไม่อะไรรถเขาใช้รักษาดีมากอันนี้นะครับ